ครับสวัสดีครับวันนี้ครับสวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านนะครับเพื่อนช่างจานดาวเทียมทุกท่านนะครับ
ทีนี้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ส่วนของมาตรายี่สิบ เขาบอกไว้ว่า ให้ยกเลิกความในวรรคห้า
อ่าไม่ว่าจะเป็นช่างแอร์ช่างไฟนะครับที่กำลัง
มีวรรคหนึ่งสองสามสี่ห้าวรรค
สนใจในการติดตั้งป้ายไฟนะครับ
วรรคห้ายกเลิกข้อความไป นะครับ
อ่า
ของมาตรา ยี่สิบ
ออกไปสวิตงานป้ายไฟนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยแพร่หลายนะครับ
แห่งพระราชบัญญัติระเบียบส่วนราชการกระทรวง ศึกษาธิการนะครับพศสองห้าสี่หก
ป้ายไฟแอล อี ดี นะครับ ก็ทำ
และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน
ทำได้นะครับ ก็ มันไม่ได้เหมือนจานดาวเทียมนะตอนนี้จานดาวเทียมเรื่อง
มาดูนะครับ ข้อความในที่ใช้ใหม่
แออัดละนะครับ อ่าโอเคนะครับ
การดำเนินการ ในเรื่องการตรวจราชการ
อ่า จะเป็นแอปที่เรา
และการดำเนินงาน
แนะนำนะครับก็คือแอปตัวนี้นะครับ
ขอครับ และการดำเนินการของคณะกรรมการต่างๆนะครับ
อ่า แอลอี ดีนะครับแอล อี ดี Art นะครับ ตัวนี้นะครับ
ที่กำหนดในมาตรานี้ให้เป็นไปตามกฎหมายกฎกระทรวง
ก็มา อ่า ดาวน์โหลดที่ตัวนี้ได้นะครับ
ระเบียบข้อบังคับ
อ่า Play Store นะครับแอปตัวนี้นะครับ
ของ กระทรวง หรือส่วนราชการนะครับ
ก็ เวลาเราเข้ามาครั้งแรกนะครับ
ระเบียบคณะรัฐมนตรี หรือคำสั่งของ
เข้ามาครั้งแรกให้มาปรับ
นายกรัฐมนตรี
ตัวนี้ก่อนนะครับ
นะครับอันนี้คือ
ปรับตรง
แก้ไขเพิ่มเติมนะครับให้ยกเลิก
การตั้งค่านะครับพารามิเตอร์หน้าจอนะครับ
ความในมาตราในวรรคห้าของมาตรา ยี่สิบ
ใส่รหัสแปดตัวใส่รหัสสามตัวคือเลขแปด
ครับอันนี้ก็คือข้อความในวรรคนะครับ
สามตัวนะครับ
เขาคงไม่ออกเว็บขนาดนี้หรอกนะครับแต่ว่าผมก็ดูทั่วไปว่ามันเป็นยังไงนะครับนะ
แบบนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับป้ายนะครับ ป้ายของเรานะครับ
ไปดูต่อ
ก็คือ
นี้แก้ไขเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ
ความกว้างของมันความ ความ
ให้ยกเลิกความ
ความความสูงของมันนะครับคือความสูง
ข้อห้านะครับอันนี้จะเป็นความของข้อห้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับข้อห้ายกเลิก
สิบหกเซนนะครับตัวนี้นะครับ ความสูงของมันจะอยู่ที่สิบหกเซนนะครับ
ของมาตรายี่สิบสอง
ตัวนี้นะครับ
แล้วให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน
ส่วนส่วนความ ส่วนความกว้างของ
นะครับดูตัวไฮไลท์สีแดงนะครับ
ของนี้นะครับ ที่บ้านเราเรียกว่าแนวยาวนะครับ
ข้อห้าตัวใหม่ก็คือ
เราเรียกว่าแนวยาว
การจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา
อ่า สามสิบสองนะครับสามสองเซนนะครับ
ระดับต่ำกว่าปริญญา
นะครับ
แต่ไม่รวมถึงสถาบัน
ก็ดูจากตัวนี้นะครับ อ่านะครับ
วิทยาลัยชุมชนตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันวิทยาลัยชุมชน
นี่ครับ ที่ผมสาธิตตอนนี้นะครับ
นะครับนะ
อ่า
ไปต่อ
ความกว้างนะครับความกว้างก็คือแนวยาวนะครับ
เรื่อง แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ
เราต่อกันสองแผ่นนะครับ
เขาบอกว่าให้ยกเลิกความในวรรคหนึ่งนะครับเขาจะมีวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามนะครับ
ก็ต้องเป็นหกสิบสี่นะครับ แล้วความสูงนะครับ เราต่อกันสองแผ่นเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสามสิบสองให้ใส่ค่าตามนี้นะครับ
วรรคหนึ่ง
อ่าป้ายป้ายหลักนะครับ
ยกเลิกในความความในวรรคหนึ่งมาตรา
ป้ายหลักก็
ยี่สิบแปด
เป็นสีแดงสีเขียวสีแบบ
แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการ
อันนี้ก็ให้ใส่เป็นสีหลักนี่ครับสีเดียวสีสีนี้
กระทรวงศึกษาธิการนะครับพศสองห้าสี่หก
อ่าสีเดียวนี้นะครับ
และให้ใช้ความต่อไปนี้แทนนะครับเอามาดูความที่ให้ใช้ใหม่
เป็นแบบสีเป็นแบบสีเดียว นี่ครับ อ่า
เขาบอกไว้ว่าให้สำนักงานที่มี
อ่ามาคราวนี้มาถึงขั้นตอน
หัวหน้าส่วนราชการนะครับให้ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
อ่าการ เราเซตค่าอะไรหมดแล้วนะครับอ่าเซตค่าอะไรหมดแล้วก็
ตามมาตราสิบนะครับก็คือข้อสาม สี่ห้า
มาตรงหน้านี้นะครับหน้านี้
โดยมีรัฐมนตรี
จะเป็น
ว่าการ
แต่ละโปรแกรมนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเล่นโปรแกรมหนึ่งนะครับโปรแกรมสองโปรแกรมสามแบบนี้นะครับที่ว่าหนึ่งสี่ห้านี่คือว่าโปรแกรมสอง
อ้าวไปต่อ อันนี้ก็เป็น
สามสี่เนี่ยสองสามเนี่ย
แก้ไข นะครับในกฎ
ผมลบไปนะครับ
ราชการ
อ่าผมลบก่อนหน้านี้ไปนะครับ
นะครับ นี่ก็เป็นตัวสำคัญแล้วก็ตัวเดิมอยู่นะครับเขาระบุไว้ว่า
เห็นมันเพิ่มได้นะครับ มันสามารถเพิ่มได้
ให้มี
มากดดูอีกนะครับมันก็มีนะครับ
คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาพิเศษ
ผมจะลบก่อนนะครับ อันนี้คือ จะลบ อ่า นี่ผมลบละ อันนี้คือโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ ผมใส่เป็นยินดีต้อนรับ โปรแกรมที่สองผมใส่เป็น ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ โปรแกรมตัวนี้ยินดีต้อนรับเห็นไหมครับ โปรแกรมที่สอง ใส่ ดับเบิลยู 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 ดอท weenatech ดอท คอม นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ป้ายไฟเปลี่ยนข้อความสวยงามสะดุดตา นี่ครับ เราใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็สวัสดีนะครับ เป็นสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ในการใส่ข้อความนะครับ ถ้าเราพิมพ์ไปครั้งแรกนะครับ มันอาจจะใหญ่จะเล็กนะครับเราก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ
นะครับ
เห็นไหมครับ ปรับใหญ่ปรับเล็กได้นะครับ
ใน สำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ใส่ตัวหนาตัวเองได้นะครับ ตัวหนาก็ได้นะครับ
อันนี้เนี่ยมันง่ายแต่ถ้าเกิด
ขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ
งงอยู่นะ
ยังไงก็ได้
ไปสาม
มันก็เหมือนแบบ
จำนวนประชากร อย่างที่สี่
โปรแกรมพิมพ์ Word พิมพ์ทั่วไปนี่แหละครับ
หรือส่วนราชการที่เรียก ชื่ออย่างเดียว
พี พีช่างครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
มีสองส่วนด้วยกัน
ก็
ทีนี้
อันที่สองนะครับเนี่ย
สิ่งที่จะศึกษานะครับ ก็เรียก
ถ้าข้อความแบบล้นนะครับ
กรรมการนะ
ล้น
ของสถานศึกษาเนี่ยสิบห้าคน
เราก็มา มาตรงเอฟเฟกต์ของมันนะครับ เห็นไหมครับ มันมันจะมีให้เราตั้งนะครับ เห็นไหมครับ หลายอย่างนะครับนี่ นี่ครับ ส่วนความเร็วนะครับ ความเร็วถ้า
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าเก้า
เลขสิบนะครับความเร็วคือต่ำนะครับ
คนกับสิบห้า
ความเร็วอ่าอ่า
คน ในโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ
ตัวตัวเลขน้อยนะครับ ความเร็วก็ยิ่งเยอะนะครับ
มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง
เราก็ปรับ
นะครับ เราไปดูนะครับ
ให้พอดีนะช้าๆอ่าแบบนี้นะครับ
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
แบบนี้นะครับ
ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ จะมีทั้งหมด
ก็
ประเด็นที่สอง ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ
โอเคนะครับ
มีจำนวนนักเรียนเกินสามร้อยคนนะครับหรือว่าสามร้อยเหรียญคนขึ้นไปนะครับ
โปรแกรมสุดท้ายผมจะเขียนว่า สวัสดีเห็นไหมครับ
ให้มี
จากนั้นเราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
กรรมการ ของสถานศึกษากรทางศาสนา
อ่าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
อันนี้จะมี
ก็
ประเด็นสำคัญมาแล้วนะครับ
กดส่งได้เลยนะครับเห็นไหมครับ
ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ
เรียบร้อยหมดแล้วก็กดส่งได้เลยปุ๊บ
จะมีผู้แทน พระภิกษุสงฆ์หรือองค์กรทางศาสนานะครับหนึ่งคน
นี่เห็นไหมครับ
แต่ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ จะเป็นสองคน
นี่ครับ
อ่ะถัดมานะครับ
เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ
แปด ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ อันนี้ก็มีประเด็นต้องจำนะครับ
ง่ายๆครับ
ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนช่างครับ
จะมีผู้ทรงคุณวุฒิหนึ่งคน
ก็เวลากดติดตามนะครับก็จะมีการ
แต่ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับก็ให้ถึงหกคนด้วยกัน
มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับ ผมแจกนะครับผมแจกเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ต้องจำให้ได้นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย โรงเรียนขนาดเล็กหนึ่งคน
อุปกรณ์ป้ายไฟพวกนี้ครับ
โรงเรียนขนาดใหญ่
เดี๋ยวเราจะสุ่มแจกกันนะครับ
หกคน นะครับ
ก็
และเก้านะครับ
เรามีหน้าที่นำเข้านะครับ
ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ
ให้กับบริษัทนะครับ
เป็นกรรมการ
แล้วก็
และเลขานุการโดยตำแหน่ง
ราคาส่งให้กับ ดีลเลอร์นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการจำนะครับมันจะได้ง่าย
สนใจก็ติดต่อนะครับอยากจะซื้อตรงนะครับได้เลยนะครับ
ผมมีให้ดังนี้นะครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวพอกันนะครับ
ไม่มีปัญหานะครับเพราะมีราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ
ก็จะเราจะเข้าใจง่าย
ขอบคุณนะครับ พี่ๆช่างนะครับ
ปลัดก็คือแบบ
ที่ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ
เลขานุการ ให้คณะกรรมการอุดมศึกษานะครับ
แล้วก็ขอบคุณครับ เฮงๆรวยๆนะครับ
ของการกล่าวถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับ
ผมครับ สวัสดีครับ
เราก็ต้องตอบให้ชัดเจนว่าทำเป็นหนัง